สวัสดีครับ ผมแบล็กวันนี้เป็นวันแรกที่ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านย่า จริงๆ แล้วผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่อีกอำเภอหนึ่งแต่ต้องย้ายมาที่นี่เพราะว่ามันใกล้กับวิทยาลัยที่ผมกำลังจะไปเข้าเรียนในตอนเปิดเทอมนี้มากกว่า โดยที่วันนี้มีไบรท์เพื่อนของผมมาช่วยขนของ หมอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของผมมาหลายปีแล้ว หมอเนี่ยคิดว่าตัวเองมีความสามารถประหลาดประหลาดประมาณว่าติดต่อกับวิญญาณได้อะไรประมาณนั้น ก็เลยทำตัวแปลกๆ เพื่อนฝูงไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ก็มีแต่ผมเนี่ยแหละนะ ที่ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้ก็เลยอยู่กับหมอนี่ได้ยาวๆ
อ้าวอ้าวมานั่งเออละเหยอยู่ได้ รีบๆขนของให้มันเสร็จสักทีสิไอ้หนุ่มเอ๋ยเผลอไม่ได้เนี่ยอู้อีกแล้ว
ครับ ของที่ต้องย้ายเข้ามาก็มีไม่มากเท่าไหร่ ใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อย เอาละ เอาละเก็บของเสร็จสักทีได้เวลาเล่นเกมแล้ว ลงแรงลงแรง เอ้าไบรท์มันมารอแล้วนี่นะ เริ่มเลย เอ๋เดี๋ยวนะทำไมโทรศัพท์ของฉันมันถึงได้หนืดแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮียทำไมโทรศัพท์ของฉันมันถึงได้ช้าโคตรๆแบบเนี้ย นายล้างเครื่องบ้างหรือเปล่า ล้างเครื่องเหรอ ใช่ ลองใช้ NoxCleaner สิ เอ๋ NoxCleaner ช่วยล้างขยะมือถือช่วยแก้ปัญหาหน่วยความจำไม่พอด้วยนะ เฮ้ย จริงเหรอ ใช่ ทำให้เครื่องของนายมีพื้นที่ความจำหรือพื้นที่ใช้งานมากขึ้น เจ๋งเด้ งั้นจัดเลย แล้วยังช่วยปิดแอปต่างๆ ที่แอปทำงานเบื้องหลังเพื่อเพิ่มแรมให้เยอะขึ้น ช่วยให้เล่นเกมลื่นไม่ค้างไม่กระตุก แถมยังช่วยสแกนไวรัสในโทรศัพท์รักษาความปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลออกไปด้วยนะ สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play และ Play Store Search ว่า NoxCleaner เจอเลย ดาวน์โหลดได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะ ได้ได้รอแป๊บ เอาล่ะมาแล้ว เฮ้ย ลื่นปื๊ดเลย เย้ ชนะจนได้ ขยับแรงสูงขึ้นไปอีกเพียบเลย เอ๋นี่มันแหวนอะไรเนี่ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ แปลกจังเลยแฮะ เก็บเอาไว้ที่เดิมดีกว่ามั้งเนี่ย สงสัยจะเป็นของอาเบนซะละมั้ง ห้องเนี้ยเคยเป็นของอาเบนมาก่อน แต่อาเบนเสียชีวิตไปตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก ผมได้รู้เรื่องของอามาจากย่าแล้วก็พ่อเท่านั้น ย้ายเข้าไปอยู่ที่ใหม่ระวังเรื่องเจ้าที่เจ้าทางไว้ก็ดีนะ ตลกและเจ้าบ้านี่ บ้านย่าฉันมาหลายสิบรอบแล้วไฟ ไม่ใช่ย้ายเข้าไปอยู่ในป่าซะหน่อย ไร้สาระนะ แล้ววันนั้นผมก็ผลอยหลับไปอย่างง่ายดาย
นี่นาย
เอ๋เสียงใครกันนะ
ฉันเองทางนี้ <laughs> ดีใจจังที่ในที่สุดเราก็มาพบกันอีกครั้ง
เหรอนี่เธอเป็นใครกันนะ
คิดถึงจังเลยมากอดหน่อยสิ
เย้ยเดี๋ยวนะปล่อยฉัน
ปล่อยงั้นเหรอบอกให้ปล่อยงั้นเหรอหมายความว่ายังไงคนอุตส่าห์รอมาตั้งนานน่ะ ใจยังไงฉันก็ไม่มีทางปล่อยนายไปไหนหรอกรู้ตัวไว้ซะ
ฉันต้องฝันไปแน่ๆฉันต้องฝันไปแน่ๆเลย เอ๋ เฮ้ยเขายังชั่วฉันฝันไปจริงๆด้วย เฮ้ยน่ากลัวชะมัดผีบ้าอะไรก็ไม่รู้อะ และตั้งแต่นั้นมาคุณผีน้อยตนนี้ก็ตามติดผมตลอด 24 ชั่วโมง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชวนปวดหัวต่อจากนี้ ปัญหาของการที่มีวิญญาณคอยตามติดมันมีสารพัดยกตัวอย่างเช่น อ้าววันนาวันนี้ไม่ไปซ้อมเต้นเหรอ
ก็นี่ไงกำลังไปแล้วนายล่ะพาแฟนไปเที่ยวเหรอ
ตลกเหรอฉันมีแฟนที่ไหนกันเล่า
แหมไม่ต้องเขินหรอกนะมีแฟนก็ไม่ยอมบอกเพื่อนนะเมื่อตะกี้ฉันเห็นนายกับแฟนซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันยังจะมาทำไก่อีกจะไปไหนล่ะ และแล้วไปเจอกันที่ไหนล่ะแล้วนี่ไปไหนซะแล้วมาแนะนำหน่อยสิ
แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่มันชวนขนลุกชะมัดเมื่อรู้ว่าวิญญาณผีผู้หญิงตนนั้นคอยตามผมไปทุกที่
นี่แบล็คเมื่อคืนน่ะใครกันหา
ใคร ใครเหรอครับ
ก็ย่าน่ะเห็นแกพาผู้หญิงเข้ามาในบ้านนะเซ ระวังเฮ้อเดี๋ยวพ่อแม่ผู้หญิงเขาจะมาว่าเราได้แอบพาเขามาบ้านน่ะผู้หญิงเขาเสียหายน่ะรู้ไหม
เออ เฮ้อ กลุ้มใจชะมัดเลย
กลุ้มใจอะไรเหรอคะ มีเรื่องอะไรปรึกษามาลีได้นะ อย่างเงียบสิ ใจคอไม่ดีเบย
ผมพยายามไม่ตอบโต้ ถ้ายิ่งไปคุยด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะยิ่งไม่ยอมไปสักที เอาล่ะ เปิด YouTube ทำอะไรไปเรื่อยๆดีกว่า ห้องจะได้ไม่เงียบ ผีจะได้เพ่นด้วย
ว้าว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 ทีวีสมัยเนี้ยภาพชัดจังเลยนะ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 มีหลายช่องเลย <laughs> ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่า YouTube เหรอ อันเนี้ยเขาเรียกว่า YouTube ใช่ไหมมันคืออะไรงะ ว้าวว้าวว้าวดูสิ มีรายการให้ดูเป็นร้อยๆเลยอะ แบบเนี้ยพวกเราไม่เบื่อแน่นอนเลยนะนะดูอะไรดีล่ะ แนะนำหน่อยสิ เอ๋ช่องนี้สนุกดีนะซานเบอรี่สไลเดอร์อะอันนี้คิวเทเดสกาอุ๊บมาลีสวยมากนี่อะไรกันน่ะ
ทนไม่ไหวแล้วนะไฟ เธอเป็นใครกันแน่นะมาตามฉันทำไมเป็นผียังไม่พอยังเป็นผีที่น่ารำคาญอีกนะ คอยรังควานกันอยู่ได้
อะไรกันเนี่ยเธอจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันก็คือคนที่จะแต่งงานกับนายยังไงล่ะ
ฮะแต่งงานเหรอ
ใช่ ก่อนหน้านี้นะเราสองคนรักกันมากเลยนะเรากำลังจะแต่งงานกันซึ่งการเป็นเจ้าสาวน่ะคือความฝันของฉันเลยนะแต่ชะตาเล่นตลกฟ้าช่างแกล้งเธอดันล้มป่วยกระทันหันแล้วลาโลกนี้ไปซะก่อน ก่อนที่นายจะตายนะเราสัญญากันว่าชาติหน้าเกิดมาเราจะเกิดมาคู่กันมารักกันอีกตัวฉันเองก็รับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้หลังจากนั้นไม่นานฉันก็ได้ฆ่าตัวตายตามนายไป หลังจากนั้นวิญญาณของฉันก็ได้สิงสถิตอยู่ในแหวนแต่งงานวงนี้เพื่อเฝ้ารอการกลับมาของนายอีกครั้งจนนายไปเกิดใหม่และกลับมาได้พบกันในตอนนี้ยังไงล่ะ ทำไมนายถึงได้ลืมเรื่องราวต่างๆไปจนหมดเลยนะ <laughs> นายเป็นคนใจร้าย
นาย เบน หมายความว่าฉันคืออาเบนที่กลับชาติมาเกิดงานเหรอ
<laughs> ใช่เลยจำได้แล้วสินะ แหมก่อนหน้านี้จำไม่ได้ก็ไม่บอกเอาละเอาละทีนี้รู้แล้วเดี๋ยวก็คงจะปรับตัวกันได้แล้วนะ เพราะว่าเราทั้งสองจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปยังไงล่ะสัญญานะสัญญา
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ อ้อสัญญาที่ผูกพันกันสินะก็เป็นไปได้ว่านายคืออาเบนที่กลับชาติมาเกิดนะส่วนผีตนนั้นฆ่าตัวตายมีบาปหนักก็เลยไปผุดไปเกิดไม่ได้ ส่วนฉันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยสักกันหน่อยอะนะแย่จังเลยแล้วตอนนี้ผีนั่นอยู่ไหนล่ะ
มาลิอยู่นี่จ้าชาแว
เฮ้ย ตั้งแต่นั้นมาเมื่อความมืดมาเยือนผมก็ต้องพบกับผีน้อยมาลีทุกค่ำคืน วันรุ่งขึ้นผมกับไบรท์ก็ปรึกษากัน อย่างนี้คงไม่ดีแน่ เอางี้ละกัน ฉันจะลองปรึกษาญาติฉันที่มีความสามารถพิเศษทางด้านปราบผีดูนะ อ้าว แล้วนายล่ะ ไหนว่ามีเซนส์สัมผัสกับวิญญาณได้ไม่ใช่เหรอ ฉันสัมผัสได้แต่ปราบไม่ได้ งานนี้คงต้องพึ่ง ตะลือตกตึก เรียกเขาว่าอาจารย์ลือจะสะดวกกว่านะ ไม่ต้องแนะนำตัวให้มากเสียเวลา อยู่ๆข้าก็โผล่มาปราบผีเลยละกัน เอาละยายผีน้อยจงออกไป จงไปผุดไปเกิดเสียที นี่จะได้เรื่องเหรอแบบเนี้ย เอาน่าลองดูไม่เสียหายมาฟรีไม่ได้เสียตังค์สักหน่อยนี่นะ
ดูเป็นคนแปลกๆจังเลยนะคะ
ผีร้ายจงออกไป ผีร้ายจงหายไปอปัตชิโยอปติเทเททืออปัตชิยืออปติจึงจึงจึงนะโม เฮ้ยผีเจ้าม้วนหายไปแล้วอะหรือว่าจะได้ผล ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ ฉันอยู่นี่ แหม นานๆจะเจอคนที่มีญาณพิเศษสามารถให้วิญญาณสิงร่างได้แบบนี้ งั้นก็ขอรบกวนสิงร่างสักแป๊บนะคะ นั่นไง ผีตายด้านเล่นมุกซ้ำซากจะมาใช้วิธีเข้าสิงงั้นเหรอ พ่อจะหวดแบบไทเกอร์วูดเอาแบบรวดเดียวกลับบ้านเก่ารีบวิ่งแบบแทบไม่ทัน ตะลือโดนต่อย เรื่องราวมันคงไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะแบบเนี้ยนี่ฉันต้องใช้ชีวิตกับยายผีนี่จริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า